โอเคครับผม สวัสดีชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Cat Fantasy by Bonfire Gathering อีกเช่นเคยนะ ช่วงนี้ก็ลงคลิปบ่อยหน่อยเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้มาไลฟ์นะ อ่ะ วันนี้จะมาอัปเดตไอเดียของผมก็คือเล่นมาวันนี้วันที่ 5 นะครับ ตอนนี้เนี่ยคือผมทำทีมสีเขียวแล้ว อ่ะ เดี๋ยวไปดูอัปเดตทีมแล้วกัน ทีมแดงนะครับ เดี๋ยวผมขอจัดทีมแดงก่อนนะครับ ทีมแดงผมก็ใช้ตัวประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าคือผมไม่ได้ดันเพิ่มเติมมานะ ตัวของน้องหยุนเผยเนี่ย ผมอยากดันอยู่แต่ว่าเดี๋ยวรอตัวใหม่ๆก่อนดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยคือยังมีแค่ตัวนี้อยู่เลยที่แบบ3ดาวเนาะสำหรับสีแดงเนาะถือว่าโอเคก็พอใช้งานได้อยู่นะครับ มาดูสีเขียว สีเขียวตอนนี้คือแบบพร้อมมากครับผม ของฟูลอ่ะว่าง่ายๆคือแบบฟูลเลยนะครับ ก็จะมีในส่วนของอัญญานะครับ น้องทิศชิโร่แล้วก็เป็นเอ็กโคนะครับ ถือว่าเล่นได้ดีนะ ตัวนี้คือแบบทีมเซตนี้ดีเลยแต่ว่าชิโร่เนี่ยไม่มีดาวนะครับเอาแค่ตอนนี้ก่อนเอ็กโคเนี่ย1ดาวจะเป็นตัว damage หลักนะครับ สีฟ้าเนี่ยตอนนี้คือสีฟ้าแบบมีตัวให้แบบเลือกใช้งานได้แบบเยอะมากๆนะสำหรับสีฟ้า คือแบบโอ้โหได้มาบานนะครับสีฟ้าอ่ะ SSR เนี่ยคือมี2ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะเปลี่ยนตัวนี้ออกก็ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ผมทำขึ้นเป็น SSR แล้วตัวนี้ใช้ประจำนะครับ น้องทิศเนาะเฮ้ยไม่ใช่ น้องอาสึระใช่ไหมนะครับ ตัวนี้ก็ใช้เป็นทีมนี่แหละนะครับ ก็ยังไม่ได้ปั้นสีฟ้า ตอนนี้เริ่มทำทีมเขียวก่อนนะครับ ทีมหลักของผมก็ทีมประมาณนี้ ตอนนี้ใช้ทีมประมาณนี้ก่อนนะครับ ในการลงเล่นอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผมใช้ประมาณไหนเนาะในการไต่หอคอย ตอนนี้ถามว่าหอคอยผมอยู่ชั้นที่ไหน117นะหอคอยอยู่ที่117แล้วก็ตอนนี้เข้าไปถึง300ชั้นแล้วนะโอ้โหน่าจะสุดแล้วมั้ง300ชั้น ตอนนี้ไม่รู้ว่ามีทั้งหมดกี่ชั้นเนาะผมก็ตกอันดับมาไกลเหมือนกันเนี่ยอยู่อันดับ22เลยนะวันนี้ก็ดันพลังดันตัวดันด่านอะไรอยู่ยังไม่ค่อยได้มาเล่นตรงนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองลงให้ดูด้วยกันพลังผมน้อยลงมาหน่อยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนตัวออกก่อนเดี๋ยวจะเอาตัวนี้ออกนะครับน้องทิศออกแล้วก็เอาตัวตัวนี้เข้ามาแทนนะครับเพราะว่าผมจะใช้ตัวนี้ด้วยหรือว่าจะเอาเป็นตัวอื่นก็ได้นะจะเอาเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าดันพลังเอาตัวนี้ก่อนปึ๊บแล้วก็เดี๋ยวของตัวละครขอจัดเรียงก่อนคือบางด่านมันจะบั๊กๆหน่อยนะแล้วก็ตัวนี้มากดจัดของตรงนี้นะเราสามารถกดเปลี่ยนของตรงนี้ได้เนาะเนี่ยเราก็ใส่ของ Echo ไปให้เราจัดเป็นเซตอะเวลาเราสลับตัวละครเล่นเนี่ยมันก็จะได้แบบว่ามีของใส่นะครับนี่เอรีนาก็ใส่ไปแล้วก็ชิโร่นะครับก็หาของใส่ก็ชิโร่ก็ใส่เป็นชิโร่ปึ๊บอีกตัวหนึ่งนะครับก็ผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วแต่บางด่านก็ใส่เป็นของแท้งนะครับบางด่านเนี่ยเราต้องตีให้มันแบบว่าเจาะเกาะเนาะก็เอาตัวลิงก์ไปให้เรียบร้อยตัวนี้ใส่ตัวนี้ Echo ใส่เป็นตัวนี้ก็จะเป็นเซตนี้ พลังประมาณ 200,000 20,000 เหรอ 200,000 เนาะ 256,000 ตอนนี้นะ คือทีมผมณปัจจุบันนี้เนาะ ไป เดี๋ยวเราลองไปเล่นให้ดูแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปตีบอสเก็บคะแนนด้วยนะสำหรับกิจกรรมมือใหม่เนาะเดี๋ยวลองไปตีเก็บคะแนนดูว่ามันจะได้เพิ่มมากกว่าเดิมไหมนะครับสำหรับตัวนี้เนาะเสียงนิดนึงโอเคการ์ดเรียงโอเคนะเฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นเดี๋ยวผมจะเก็บเป็นตัวนี้ไปก่อนก็ต้องใช้การ์ดนี้ก่อน ตอนนี้คือผม3ดาวแล้วค่อนข้างที่จะ OP ขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะ ผิดใบต้องกดเรียง skill ดีๆโอเคแล้วก็อันนี้เดี๋ยวตีเป็นตัวนี้ไปทีมผมโอเคขึ้นเยอะเลยอ่ะเดี๋ยวรอพรุ่งนี้ไม่พรุ่งนี้เดี๋ยวอีก2วันเนาะเดี๋ยวพอครบ7วันนะครับ7วันผมก็จะได้อัญญะมาเป็นตัว3ดาวนะครับ3ดาวใช่น่าจะได้3ดาวแล้วเดี๋ยวก็จะใช้อัญญะในการเล่นตีเปิดเกาะไปก่อนครับแล้วก็เรียง skill ต้องดู skill ด้วยนะอาจจะยิงไปก่อนครับแล้วก็เอาเป็นอันนี้มันรูปแบบนี้เนาะคนละรูปกันโอเคก็เดี๋ยว ulti ไปประมาณนี้ตัดเกาะไปก่อนปึ้งยิงไปครับลดต้านทานเดี๋ยวผมต้องหาของใส่ให้เขาใหม่เป็นของคีแล้วตอนนี้ผมใส่เป็นเจาะเกาะอยู่เดี๋ยวต้องไปหาคีใส่ critical เยอะๆเฮ้ยโอ้โหโดนแล้วเนี่ยโอ้โหตัวชิโร่ล่วงไปแล้วครับไม่เป็นไรเดี๋ยวเราตีไปก่อนแล้วก็ ulti ตามแล้วก็ ulti ไปครับมันมี turn จำกัดนะอยู่ทั้งหมด6 turn นะครับมีผมตีเปิดไปก่อนนะแล้วก็เป็นการลดต้านทานครับก็เหลือตัวละนิดแล้วไม่เป็นไรแล้วเดี๋ยวเราก็เล่นได้แล้วถือว่ายังตีได้ไปต่อเรื่อยๆนะยังไปต่อเรื่อยๆได้แต่ว่าถ้าผมเอาชิโร่ออกไปเนี่ยนะครับเอาชิโร่ออกไปแล้วก็ใส่เป็นอัญญะเข้ามาแทนมันก็จะดีกว่านี้แล้วก็ติดไปครับน่าจะได้อยู่นะเปียงก็ผ่านได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แล้วแต่บางด่านบางด่านก็ยากบางด่านก็ไม่ค่อยยากเน้นแบบว่าผสมการ์ดเรียงการ์ดที่ดีแล้วก็ใช้ตัวละครให้มันตรงตามด่านบางด่านใช้ตัวละครตีหมู่ก็ใช้ตีหมู่เยอะๆบางด่านใช้ตัวแบบเจาะโล่ก็ตีเจาะโล่แต่ว่าตัวนี้ผมอะมันตีเจาะได้อยู่แล้ว ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูด่านเก็บคะแนนดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในการที่เราเก็บแต้มอย่างนี้ ผมได้ประมาณ 800,000 นะ วันนี้ผมได้ 870,000 มา ก็เดี๋ยวจัดทีมดู ทีมที่ใช้ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเอาตัวนี้ออกเนี่ย เอาตัวนี้เป็นน้องทิศก็ได้นะ มันก็ได้โบนัสบวกอีกเท่าไหร่เนี่ย มันจะบวก ATK ทั้งทีม แล้วก็ HP ทั้งทีมอีก ก็เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เดี๋ยวเอาตัวนี้ออก แล้วก็เอาน้องตัวนี้เข้ามา น้องทิศนะครับ แล้วก็ใส่ของให้ด้วย ก็จะใส่เป็นของแท้ง เห็นปะ เวลาเราจัดของไว้เนี่ย มันก็จะง่ายเลยนะครับ เวลาเราสลับตัวไปมาอย่างนี้ แล้วก็เอาเปลี่ยนตัว โอเค มันก็จะบั๊กๆหน่อยอะ <laughs> อันนี้ต้องบอกตรงๆเลยก็บั๊กๆหน่อยเนาะ ถ้าเราเปลี่ยนตัวนี้ออก มันจะมีตัวอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ดูรายละเอียด ผมจะดูว่ามันได้ตัวไหนเป็นบัฟมั่งอะ มันไม่มีบอกเนาะ มันมีบอกไหมว่าเราใช้ตัวไหนแล้วมันจะได้บัฟในการจัดทีม ก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ตีๆไปก่อน โอเคเนาะ ไป ลุย มาดูกันว่าเราจะได้แต้มเยอะขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่า ผมจะใช้เน้นเป็น Echo นะครับ Echo เนี่ยมันจะตีหมู่ไง เน้น Echo เป็นหลักเลย รอบนี้ดูการ์ด การ์ด Echo ขึ้นมาก็โอเคเลย Echo ขึ้นมาเยอะอยู่ แล้วก็ตี อันนี้เป็น skill หนึ่งก่อน แล้วก็กด ดาบใช่ไหม แล้วก็กดตัวนี้ไป ให้มันเรียง Echo ครับ แล้วก็ กดตีไปครับ ให้มันเรียงการ์ด พยายามผสมการ์ดให้มันได้แบบเยอะๆ ไม่จำเป็นว่าต้องรีบกดให้มันเป็นแบบว่าใช้การ์ดไปเลยนะครับ เน้นผสมการ์ดด้วย มันจะได้แบบ ulti ไวขึ้น อันนี้ตัวละครผมอะ มันใช้งานได้ทุกตัวไง ตอนเนี้ย เอาทิศไว้ฮิวด้วย แล้วก็เอามาเป็นบวกโบนัส แล้วก็ไล่มาครับ ดาบอันนี้แล้วก็กดนี้ไปครับ แล้วก็กดฮิวไป อันนี้เต็มแล้วก็กด โอเค ยิงไปเลย ผมมาติด debuff ได้อยู่แล้วนะ ตัวนี้มันเลยตีแรงด้วย เนี่ย ผมตีแล้วก็ติด debuff มันเป็น debuff เนี่ย อัตราอดทนลดลง 12% นะ ถือว่าค่อนข้างดีเลย เน้นให้ตัว Echo เนี่ย ulti ให้บ่อยที่สุด ตัวอื่นไม่เป็นไรครับ Echo เป็นหลักเลย อันนี้ Echo ไปครับ ต้องเปิดตัวอื่นไปก่อนนะ เปิดตัวนี้ไปก่อนก็ได้ ต้องดูก่อนการ์ดมันเรียงข้างใน กด แล้วก็ ulti ไปครับ Echo อย่าเพิ่งกดก็ได้ครับ แล้วก็กดตัวอื่นไปก่อน น้องทิศ น้องทิศกดฮิวไหม ทิศยังไม่ต้องฮิว เพราะฉะนั้นเราก็ใช้การ์ดนี้ไปก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวเผื่อมันจะได้เรียงการ์ดไง มันจะได้แบบ damage พุ่งกว่าเดิมหน่อย เปี้ยงนะ เปี้ยง เดี๋ยวรอบหน้าอาทิตย์น่าจะได้ฮิวสักหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าหรือไม่ต้องฮิวก็ได้นะ แต่ว่าถ้ามันการ์ดมันขึ้นอย่างเงี้ย นี่ โอเค แล้วก็ กดตีไปเลยครับ การ์ด เรียงการ์ด พยายามผสมการ์ด เรียงการ์ดให้ได้ ก็กดเป็นฮิวไปก็ได้นะ หรือว่าจะยิงก็ได้ อันนี้เราเต็มแล้ว แล้วก็ กดตัดการ์ดไปได้ครับ ตัดไป ให้มันฮิวไป ถ้าทิศใครแบบว่าทำดาวเนี่ย มันน่าจะแบบ ผมเห็นมัน buff ได้ด้วยนะ แต่ว่าของผมมันได้แค่ล้าง debuff อะ มันยังดาวน้อยอยู่เลย ตอนนี้ 300,000 แล้ว ไม่รู้ว่าจะได้เยอะหรือน้อยกว่าเดิมนะ โอเค แล้วก็ อันนี้เราดูนะ แล้วก็กดผสมการ์ดไป แล้วก็ยิงไปครับ แล้วก็กดไปครับ แล้วก็ ตีไป แล้วแต่บางรอบอะ บางรอบก็ได้เยอะ บางรอบก็ได้น้อย ขอสัก 900,000 ไหมรอบนี้ อย่าเหลืออีก2ครั้งแล้วก็อันติได้แล้ว Echo การ์ดไม่ค่อยขึ้นเลย แต่ว่าเราก็ต้องกดนะ โอเค แล้วก็ อันติไปครับ ตัวของน้องทิศ อยู่ที่การ์ดด้วยแหละ มันไม่ค่อยขึ้นแล้วก็ ไม่ค่อยมีการ์ดใช้ ปึ้ง ก็พอมี damage อยู่นะทิศ จะ 500,000 แล้วทุกคน ขอสัก 900,000 รอบนี้ โอเค แล้วก็กดไปครับ ผสมการ์ด แล้วก็ ตีไป แล้วก็กด Echo ไปด้วยเลยนะ แล้วก็ตีไปอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยว turn หน้าก็ได้ ulti และ Echo Echo เนี่ยเป็นตัวที่ทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงมาก ตีหมู่ นี่ 600,000 แล้ว เหลืออีก 300,000 อีกประมาณ 3 turn ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่ต้องฮิวก็ได้นะ เพราะว่าเราก็ยืนไหวอยู่แล้ว แล้วก็ตีไปเลยครับ แล้วก็ ulti โอเค แล้วก็ตีไป ตีไป <chuckles> การ์ดทิศเนี่ยแบบขึ้นมาแบบอย่างเยอะเลย 8 ลดต้านทานครับ 700,000 แล้ว น่าจะได้ประมาณ 800,000 น่ะ ไม่ได้ 900,000 เลย อยากได้ 900,000 อยู่ เดี๋ยวมาดูรอบนี้ ขอให้แบบว่าการ์ด Echo ขึ้นแบบเยอะๆหน่อย รอบนี้ได้ Echo ขึ้นมาก็โอเค Echo เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวรอไปลุ้นรอบหน้าเอาว่า Echo จะขึ้นอีกหรือเปล่า ไป ถ้า Echo ขึ้นตีหมู่นะ โอเคเลยอะ ตีหมู่สัก2ดาว ตอนนี้ 800,000 แล้ว turn สุดท้ายนะครับ อยู่ที่การ์ดด้วย ถ้า Echo ขึ้นเยอะๆเนี่ย โอเค ผสมเข้ามา ผสมเข้ามา นะ ผมก็จะใช้เป็น Echo กด ตีไปเลยนะ แล้วก็ ไปครับ ชิโร่ น่าจะได้ประมาณ 900,000 แล้ว ก็ยังชั่ว ได้คะแนนเพิ่มขึ้นมาอีก โอเค 901,000 ก็ถือว่าได้ขึ้นมาอีกนิดนึง นะครับ มันก็ได้ของเท่าๆกันแหละนะครับ ขอแค่เราตีประมาณอันดับ 1 2 3 มา เราก็จะได้ของที่ค่อนข้างเยอะ นี่ไง อันดับ 1 เลยนะครับ ได้เท่ากันเลย 1 2 3 นะครับ ตอนนี้ก็เน้นว่าอันดับ 1 ทุกๆวันก็ดี แต่ว่ามันต้องรอรอบสุดท้ายเนี่ย ต้องรอให้มันหมดก่อนใช่ไหม เพราะว่าวันนี้ผมก็ยังไม่ได้เลย เนี่ย รอให้มันจบอีก2วันสุดท้ายอ่ะ ใช่ไหม น่าจะใช่นะครับ หรือไม่ก็มันแจกหรือผมไม่ได้รับ นี่ไง อ๋อ นี่ไง แจกทุกวันเลยเหรอ เฮ้ย แบบนี้คุ้มจัดเลยนะเนี่ย นี่ครับ แจกทุกวันนะ ได้มาแบบเยอะมากๆ เมื่อวานผมได้ อันดับที่ประมาณ4 นะครับ เพราะว่ายังไม่ค่อยได้ปั้นตัว ยังไม่มีน้องทิศไง เพิ่งปั้นตัวอันเนี้ย ทีมสีเขียว ผมแนะนำเลยนะครับ ถ้าใครแบบว่าทำทีมสีเขียวแบบไวมากๆนะ คือแบบดีมาก มันจะเป็นการที่เราเนี่ย หาในส่วนของเพชรแดงได้ค่อนข้างเยอะนะ ตรงนี้เลยนะครับ วิธีการหาเพชรแดงสำหรับในส่วนของสายฟรีนะครับ หรือว่าใครที่แบบเติมนิดๆหน่อยๆนะครับ ตรงนี้คือสำคัญมากๆ เพราะว่าเนี่ยผมมีอยู่ 9,000 แล้วนะ เป็นไง ผมสุ่มวันนี้ไป 22 ครั้ง ผมได้จากตรงนั้นแหละค่อนข้างเยอะเลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้อีกประมาณ 2,000 เราก็เก็บไว้สุ่มตัวที่เราต้องการนะ ถือว่าไม่แย่นะ ถือว่าไม่แย่ เรากอบโกยได้ก็กอบโกยนะ ไม่แน่ใจว่าพรุ่งนี้ผมจะได้อีก 3,000 หรือเปล่า แต่ว่าก็ต้องรอดูนะ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ถ้าใครที่แบบว่าเป็นสายฟรีควรที่จะมีในส่วนของตัวชิโร่นะครับ ควรที่จะมีชิโร่ไว้เลยนะ ตัวเนี้ย หาให้ได้นะครับ หาให้ได้เลย แล้วก็ที่เหลือเนี่ยค่อยไปสุ่มเอาในส่วนของตัวสีเขียวนะครับ มีชิโร่นะครับที่เราจะต้องมี แล้วก็สีเขียวก็จะเป็นน้องทิศใช่ไหม แล้วก็จะเป็นตัวของอาสึระแล้วก็อัญญะนะครับ ส่วน Echo เนี่ยอาจจะไม่มีใช้เพราะว่าต้องเติมเงินนะครับ ก็ใช้ตัวของอาสึระแทนไปก่อนนะครับ แต่ว่าอาจจะลงหอคอยได้ไม่ค่อยดีเพราะว่ามันไม่มีตีหมู่เนาะ หอคอยเนี่ยต้องหาตัวตีหมู่สักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเอามาเล่นเนาะ สีเขียวผมไม่รู้ว่าตัวตีหมู่มันมีตัวไหนบ้างนะ ก็ลองหาดูแล้วกันเนาะสำหรับตัวตีหมู่สำหรับสีเขียวเนาะ อันนี้ก็เป็นการอัปเดตทีมของผมแบบคร่าวๆนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเรามาดูของที่ใส่กันก่อนไปแล้วกัน ของที่ใส่เนี่ยผมจะใส่เป็นเซตเจาะเกราะนะสำหรับตัวของเอดีน่านะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันมี skill เจาะเกราะนะครับเนี่ย skill เนี้ยเจาะเกราะเนาะ แล้วก็อันเนี้ยติดหวาดกลัวด้วย ผมก็จะเอาแบบ เอาไว้เจาะเกราะนะสำหรับตัวนี้เนาะ ต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของชิโร่นะครับ เอ้ย เอ็กโค ผมชอบจำสลับกันเลย ตัวน่ารักๆเหมือนกันเลยอ่ะ Echo นะครับ Echo เนี่ยผมใส่เป็นอัตราคินะครับ อัตราคิ2แล้วก็เจาะเกราะ1นะครับ ต่อมาก็จะเป็นชิโร่นะครับ ชิโร่ผมใส่อัตรา critical กับเจาะเกราะ ซึ่ง มันยังขาดไปชิ้นหนึ่งนี่ไงเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอันนี้ออก แล้วก็ใส่ไปครับปึ๊บ มันก็จะกลายเป็นอัตรา critical แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเกรดก่อน คือของไม่ค่อยมีอัพไงประเด็นเนี่ย เดี๋ยวไปย่อยก่อน ผมแนะนำว่าถ้าใครแบบฟาร์มอย่างเงี้ยได้ก็คือควรที่จะฟาร์มนะทำไว้สัก1ดาว2ดาวสำหรับอุปกรณ์เนาะ เนี่ยใส่ให้มันตรงสาย เน้นว่าใส่ให้มันตรงสาย เดี๋ยวเราไปแลกได้ตรงนี้ เรา craft ได้เหมือนกันนะผสานได้ตรงนี้ แต่ว่าผมไม่มีเราก็ไปซื้อในร้านค้าได้ไปซื้อไว้ปุ๊บก็เข้ามาที่กดตรงนี้ แล้วก็ไปที่ร้านค้าของชำนะ เรามาเลือกอันนี้ ซื้อเอ้าไม่พออีก <laughs> ไม่พอก็ต้องไปย่อยตัวนะครับ แนะนำว่าเราควรที่จะทำ6ดาวก่อนเนาะแล้วก็มาย่อยตรงนี้ นี่เลย สีฟ้าเนี่ยย่อยไปให้หมดเลย กดตรงนี้เลยปุ๊บหมดปุ๊บ แล้วก็ใครไปซื้อเพชรม่วงก็ได้นะเพชรม่วงก็มีให้เราได้ซื้ออยู่ เราก็มาซื้อตรงนี้สักหน่อยหนึ่ง สัก2ก้อนก่อน ปุ๊บแล้วก็ เอามาซื้อเพชรม่วงนี่เลยไปครับ เอาให้สุดเลยได้มา500โอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกาชากันก่อนแล้วกันก่อนที่จะไปเนาะ มาลุ้นกันว่าผมจะได้หรือเปล่าส่วนมากผมจะการันตีแหละเกือบการันตีอ่ะสุ่มสักประมาณ60-70 ครั้งอ่ะถึงจะได้ บางทีก็แบบไวนะบางทีสุ่มไป50 ครั้ง ได้มาแล้วก็แบบกดอีก10 ครั้งอย่างเงี้ยได้ แล้วแต่บางรอบบางรอบก็ออกไวบางรอบก็ออกช้า สุ่มแบบไม่ได้ลุ้นอ่ะเพราะว่ามันเป็นต้นๆอยู่ ประมาณนี้เนาะก็ ประมาณนี้สำหรับทีมของผมเนาะพลังปัจจุบันเนี้ยมันก็ขึ้นขึ้นลงๆอ่ะเพราะว่าบางทีเราก็ไปย้ายทีมไปใส่ตัวนู้นบางทีใส่ตัวนี้แล้วก็ของผมเนี่ยยังแบบไม่ใช่แบบเป็นเซตที่แบบ ครบเซตขนาดนั้น ก็เลยต้องค่อยๆทำกันต่อไป นี่เลยก็อัพไปเรื่อยๆยังไม่ได้ re-up เลยนะเดี๋ยวไป re-up เนี่ยพลังก็จะเพิ่มขึ้นกว่านี้ ปัจจุบันทีมก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ ทีมหน้าตาเป็นแบบนี้นะก็ลองจัดตามกันดูได้นะถ้าใครมีตัวของ อาซึระที่มันดาวเยอะก็ใช้ได้นะหรือว่าใครมีเอลิน่าเนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกันตัวนี้เป็นตัวที่ผมเอาไว้เล่นใน PVP แบบโหดมากแรงมากเลยเนี่ยเพราะว่ามันมีเจาะเกราะนะครับพลังประมาณ 250,000 เนาะตอนนี้ก็ขึ้นช้าแล้วนะครับขึ้นช้าแล้วทีนี้ต้องมาเลือกแล้วว่า1เลยคือเราจะดันคาเฟ่ก่อนนะครับคาเฟ่หรือว่าเราจะทำอุปกรณ์ก่อนเพื่อที่จะดันพลังนะครับคาเฟ่เนี่ยเราก็จะต้องทำสูตรอาหารพวกนี้นะครับให้มันขึ้นระดับ A ซึ่งมันใช้พลังงานค่อนข้างเยอะมากๆนะในการที่เราจะมา ฟาร์มของตรงนี้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเลือกใช้พลังงานไปกับการฟาร์มตัวละครนะครับฟาร์มอุปกรณ์มาอัพดาวอุปกรณ์นะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยพลังเยอะนะครับพลังเยอะขึ้น หรือว่าเพื่อนๆจะทำคาเฟ่ก่อนก็ลองเลือกเอานะนี่ผมคือแบบเนี่ยเอลีน่าเนี่ยคือ5ดาวหมดเลยนะแล้วก็อันนี้คือเอ็กโคก็5ดาวหมดเลยเดี๋ยวก็ต้องมาทำให้กับชิโร่นะผมมองว่าแล้วแต่เพื่อนๆอ่ะผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะ เอาไปลงกับตรงไหนก่อน เพราะว่าผมก็ไม่รู้เลยว่าผมจะดันตรงไหนก่อน แต่ว่าผมน่าจะทำคาเฟ่ก่อนนะ ผมว่าผมจะทำคาเฟ่ก่อนให้มันขึ้นเลเวลก่อนนะครับ เพราะว่ามันได้ตรงนี้มาค่อนข้างเยอะเนาะ มันดีเพราะว่ามันบวกพลังเยอะมากๆนะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมแล้วกันนะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ